เฮ้ยเรามาช้อปปิ้งตลาดของป่ากัน <laughs> ดิซื้อสังกะ
เจ็ดพัน
เห็ดพาน เออเห็ดพานนี่ดีกินอ่ะเนี่ยขายเจ้าหือนี่
กัน
หมื่นหนึ่ง โอ้ดูสิของป่าเยอะแยะเลยวินี่คือเห็ดอะไรอ่ะ
อันนี้หนองแล้วนี่
ทำไมสีเหลืองๆอ่ะ นี่วันนี้ปฟองจะเดินทาง เอ่อไปแม่สายนะคะ ซึ่งมาช้อปปิ้ง <laughs> ช้อปปิ้งคือเขาไม่เรียกว่าช้อปปิ้งสิถ้าช้อปปิ้งก็จะเป็นของใช้หรือเปล่าหรือว่าแบบนี้ก็เขาเรียกช้อปปิ้งได้ <laughs> มาช็อปมาซื้อของกินอ่ะโอเค เฮ้ยแต่ว่าสังเกตดูนี่สิพี่ๆเห็ดอ่ะมันเป็นเห็ดอ่ะสีเหลืองๆอ่ะไม่เคยเห็น อ๋อค่ะเมื่อสายค่ะค่ะ เฮ้ย <laughs> เห็ดเยอะแยะเลยช่วงเห็ดเลยนะ นี่ค่ะ อีแตนอีแตน <laughs> อุ้ยดูสิมีเห็ดเห็ดที่ไม่เคยเห็นเลยนะเห็ดสีเหลืองอะ พี่โอตุ้ยซื้ออะไรไม่รู้นะอ่านี่ คือซื้ออันนี้จะไปแม่สายกันโอ้โหดูสิใหญ่เลย แตนน่ะ ใครซื้อหน่อนะนะ ใครซื้อ
เอาคือเอาคือ
รู้ไทยเธอซื้อหน่อเหรอซื้อไป ซื้อไปแม่สายไปทำอะไร
ซื้อไป เล่นนะ
อ่ะ
ครึ่งนี้
โอ้โหเท่าไหร่เนี่ยหน่อเนี่ยเป็นห้องหน่อสักหน่อหวานนะ
หน่อหวาน
อ๋อ
ไปปอกมาไปซื้อหน่อย ก็กินเท่านี้ ปลาเหงอยู่วะ
เออเนาะ อ่ะ มันมีไงมีไปเหมือนไง
มีเปิดนาน ไอ้ท่าน้
โอ น่ากินไปหมดเลยแต่แต่รู้จักเห็ดอันสีเหลืองปะไม่รู้จักเลย โอ้นี่ ทานหรือเปล่า แพะหรือเปล่า เฮ้ยเสียว ขนลุกเลยอะ ขาเหยียบยันขาขึ้น <laughs> ฝนตกแล้ว
หน่อ
นี่นี่เป็นแมงไม่ใช่ดูสิ นี่เป็นฟางสักนี่
ใหญ่
ใหญ่เหรอ
เมียหา
เป็นกินน่ะเป็นกินน่ะ
中了，中了，白脸山。
เฮ้ยดูสิกลัวมากเลยอ่ะ ดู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  คืออะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะดูสิตัวแบบ
หาพาแล้วใหญ่โอ้โห
น่ากลัวมากเลยอ่ะเป็นตัวอะไรไม่รู้ว่าเขากินเขาเฮ็ดจะหือกินนี่จิ้นกินอ่ะ
เกียวเลย
โคกินอ่ะอ๋อ ตัวอะไรไม่รู้นะคะไม่รู้จักเลย เฮ้ยแปลกเนอะฟองยังไม่เคยเดินมาดูเลยพบกับฟองเมื่อกี้ไม่ได้สวัสดีเลยนะคะก็อ่าพอเขาจอดก็คือพาไปดูเลยนะคะที่นี่ก็มีแบบ
ไทยตอนกัน
อาหารป่าของกินเห็ดอ่าเห็ดนี่เยอะมากเลยช่วงเห็ดเนาะช่วงเนี้ยน่าจะคงช่วงเห็ดแหละ ก็มีหน่อหวานด้วย
โอ้ภาษาเฮ้
นี่มากับพี่หลงปุ้ยนะคะแล้วก็น้าเอ่อน้องเหมยนะคะน้องของน้องของแม่น้องเหมยนะคะอ่าก็จะไปเที่ยวแม่สายกัน อุ้ยเห็ดเห็ดสีเหลืองนี่จังเคยหันมั้ย
ไม่
มันเคยหันสิบอกโน
นะมันเคยกินด้วย
แปลกมากเลยอ่ะ ค่ะแปลกกินข้าวนะคะครั้งนี้รอบนี้กินข้าวมันไก่ที่เอ่อท่าเรือ ซึ่ง เขาแบบไม่ได้จอดกินที่เมืองพะยากนะคะครั้งนี้กินที่ท่าเรือเหมือนเดิมค่ะข้าวมันไก่ ของชอบ กินข้าวก่อนเดินทางต่อค่ะ เดินทางบ่อยบ่อยหรือเปล่า อืม เข้าด้วยกันนะคะ มาถึงท่าขี้เหล็กแล้วนะคะน้ำไม่ท่วมค่ะ น้ำแห้งแล้ว น้ำแห้งแล้วปกติวันก่อนนะนี่ถุงอันทรายอ่ะ เต็มเลย วันก่อนท่วมแบบโอ้โหเท่าเอวเลยนะคะ แต่ตอนนี้แห้งแล้วค่ะไม่ท่วมอ่ะแต่ฝนก็กำลังจะตกอีกแล้ว มาหาย <laughs> หายใจทั่วท้องแล้วมาถึงไทย รู้สึกว่ากลิ่นอาหารของกินเนี่ยลอยมาแล้วตอนนี้ <laughs> เริ่มหิวแล้วพอเข้ามาที่ไทยนี่ เออของกินอร่อยอร่อยแล้วตั้งแบบจัดไปเลยอะไรเงี้ย แล้วตอนนี้นะ น้ำแห้งแล้วเนาะ
นู่นเขาเขาล้างข้างล่างไง
ล้างอันดินมันเลย
ใช่ใช่
เออน้ำแห้งแล้ว มันก่อนนี่ท่วมหมดเลยโอเค สวัสดีไทยอีกครั้งหนึ่งโอ้โหแห้งจีได้ เมื่อกี้ฝนตกคิดว่าฝนจะตกหนัก ลองข้าม
ไปไทยครับ
ครั้งนี้น้องเหมยไม่มานะคะก็จะมากันแค่วันไม่ใช่ก็สองวันนี้เอง ก็เลยไม่ได้พาน้องเหมยมาค่ะโอเคไว้โอกาสหน้าเนาะโอกาสนี้ก็คือไม่ได้แบบตั้งใจมาเที่ยวกันแต่ว่ามาทำธุระจริงๆ <laughs> เฮ้ยดูตรงนั้น โอ้โหวันก่อนเกือบถึงนี่เนี่ย ตั้งแต่มาไม่สายจะเที่ยวแล้วค่ะ <laughs> โอเคข้างหน้าอ๋อข้างหลัง โอเค หลาน มีสาวมารับไปเที่ยวให้นั่งข้างหน้ามา
อ่าได้ได้อ๋ออ๋อพี่พี่ขอขอนั่งข้างหลังเลย
เอ๊ะอีกคนนึง โอเค อุ้ย นานๆทีเราจะมีเพื่อนเที่ยว ว้าว
น้อยเด็กน้อย
เด็กน้อยน่ารัก ฝาแฝดด้วยนะใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะแฟน
ไม่ใช่ติดหน้าเหมือนกันมากเลย ค่ะสวัสดีค่ะนี่มีสาวมารับไปเที่ยวค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ใครเอ่ยแนะนำตัวหน่อย
น้องทำทิพย์แม่สายค่ะ
ค่ะยูทูบเบอร์นะคะเนี่ย
ไปติดตามช่อง YouTube ได้นะคะ
โอเคเดี๋ยวขึ้นให้
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเค ตอนนี้จะมาพาบัวฟองไปเที่ยวไหนเอ่ย
ไปผาหมี
หามีเนาะร้านใหม่ใช่ไหมพี่หอมบอกใช่ไหม
อ่า
หรือว่าเก่าแล้วแต่ว่า
ร้านใหม่ มันมีหลายร้านนะที่เที่ยวอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวไปดูกันผ่านๆดูหลายๆร้าน
ค่ะ โอเค ได้เลย ค่ะอุ้ย
ไอ้
เด็กๆอ่าเราไปกันกี่คนเอ่ยเนี่ยห้าหกคนหกคน โอเคค่ะเดินทางเที่ยวกับสาวๆนะคะสาวๆแม่สายนะคะอันนี้อยู่แม่สายนานหรือยัง หรือว่าอยู่ที่นี่อยู่แล้ว
สี่ปี
อ๋อโอเค
เชียงตุงไม่เป็นไร
สาวเชียงตุงค่ะอ่าค่ะ ขอถ่ายสาวน้อยหน่อยค่ะ <laughs> โอเคไปซื้อตั๋วก่อนนะคะก่อนที่จะเข้าไปข้างในเพราะว่ามันจะมีน้องบีน้องบีเคยมาไหม
เคยมาอยู่
มันมียังไงหน่อยขอขอคร่าวๆหน่อย
ซื้อตั๋วตรงนี้แล้วก็นั่งรอคิวใช่ไหมแล้วเขาก็จะมีรถกอล์ฟลงมาแล้วก็เราก็นั่งรถกอล์ฟขึ้นไปแล้วก็จะเป็นคาเฟ่
หรอโอเค ระหว่างที่เรารอคิวเนาะ อ่าก็เรามานั่งคุยกันก่อนนะคะน้องทับทิมก็คือเป็นสาวเชียงตุงนั่นเองแต่ว่ามาอยู่แม่สายนะคะซึ่งก็เป็นยูทูบเบอร์คนหนึ่งที่
ใช่
พอก็เห็นแบบ คิดว่าเป็นเด็กนะจริงๆอ่ะ
อายุเท่าไหร่
อายุคิดว่าเท่าไหร่มองหน้าแล้วลองถ่ายสิ
เก้ายี่สิบ
ยี่สิบเองเหรอ
เท่าไหร่
คิดว่าเท่าไหร่ยี่สิบเหรออ๋อไม่ใช่ แล้วเท่าไหร่เราเดี๋ยวค่อยเฉลยพร้อมกันสิบเก้าใช่เด็กนะน้องเลยน้องน้องแบบน้องอะน้องเงี้ย
สิบเก้า
<laughs> เพราะว่าฟองอะยี่สิบสี่
อ๋อ ยี่สิบสี่แล้ว
ใช่ยี่สิบสี่แล้ว
คิดว่ารุ่นเดียวกัน
เออเป็นน้องเป็นน้อง
ตายตายตาย
<laughs>
เดี๋ยวนี้ต้องเรียกว่าพี่พี่โบฟอง
พี่บัวฟอง
นะ
มีน้องมาแล้วหนึ่งคนเนี่ย
มามามา
<laughs> เพิ่มเพิ่มโอเคค่ะก็ตอนนี้ก็ มาอยู่กันที่ไหนนะ
อยู่ที่ร้านฝาหมีโอค่ะ ที่ผาหมีนะคะ
ค่ะร้านนี้ก็ฟองยังไม่เคยมาค่ะก็ ลองอ่ามาชมบรรยากาศแล้วก็พร้อมกันพร้อมกันค่ะอืมพูดไม่ถูกเลยเพราะว่าไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปช่วงนี้
หายไปนานเลย
<laughs> หายเลย นั่งข้างหลังเนาะจะเห็นได้เห็นมัน ยังข้างใน <laughs> นั่งได้กันไหมคะนั่งได้กันไหมคะพี่ น้องบีนั่งไหนนั่งนั่งข้างในนี้ก็ได้ไหมอ๋อโอเค
นั่งข้างในได้นะครับแต่จะร้อนหน่อยครับ
ค่ะ โอเค มันจะขึ้นไปฝั่งไหนเนี่ย
ขึ้นไปทางนี้
ไปฝั่งนี้ใช่ไหม มีดอยไหม
มี
โอเค
แต่ไม่ค่อยชันแต่เห็นวิวเยอะอยู่
อ๋อเดี๋ยวเออเด็กๆพร้อมกันหรือยัง เด็กๆทั้งหมด <laughs> เด็กๆเลขสามเลขสอง
เด็กๆเด็กๆหมดเลย
<laughs> เด็กๆเลขสอง โอเค อุ้ยทำไมมันอ๋อเขาถอยหลังก่อน อุ้ย
อ่า
เออ แล้วจะถอยหลังขึ้น <laughs> เก่งจัง
วันนี้คนมาเที่ยวเยอะมากจะมีที่นั่งไหมก็ไม่รู้ข้างบนนะคะ ดูรถเยอะเยอะมากเลยทุกคนคือแบบวันนี้
ดูสิ แต่ว่าคนฝั่งนู้นน่าจะข้ามมาเยอะหรือเปล่าวันเสาร์อ่ะอืม
ใช่ ส่วนมากก็จะเป็นคนที่มาจากท่าขี้เหล็กนะคะข้ามด่านมาเที่ยวแม่สายค่ะ
ใช่ วันอาทิตย์พรุ่งนี้ยิ่งจะเยอะกว่านี้อ่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยตื่นเต้นมากเออพาดูบรรยากาศดีกว่า ภูเขารอบนะ ว้าย สวยมากเลยค่ะ โอ้ถ้าถ้าเย็นๆนี่ น่าจะบรรยากาศดีกว่านี้ แต่ว่าอันนี้ก็ไม่มีแดดเท่าไหร่นะคะ สวนมังนาวสวนมังนาว
สวนส้มสวนส้ม
ส้มมะ โอ้คิดว่ามังนาว
มะนาว
<laughs> มันเขียวๆอยู่เหมือนมะนาวเลย
อันนั้นซุปเตอร์แทงสองสามเดือนเยี่ยวเบ้าซุกมาเนี่ยอะโลเอิงกะเปิ้นว่าขายถุงนึงนำมาปี
อ๋อ เออโนที่นี่เองเหรอแม่สายนี่ ที่เขาถ่ายรูปไว้เยอะๆนี่
อ่า แล้วก็ใส่ชุดอาขาใส่ตะกร้าด้านหลังแล้วใส่ทรงขึ้นน่ะนะ
อ๋อ เออเออเออไม่รู้เลยนะเนี่ย
อ่าชุดชุดกับก็มันก็เหมือนเรื่องร้อยเต้อยู่นะ
ใช่ สวยจริงนะ ถ้าถ่ายมุมนี้ขึ้นไปเห็นอันลอยเนี่ยเนาะ
อ่า
ตรงเนี้ย ดูสิ จะ ในกล้องจะเห็นความสวยไหม แต่ว่าข้างนอกสวยมากเลยค่ะ
ถ่ายทั้งวิวถ่ายทั้งคน
แล้วเราถอย เราแบบเอาหลังแบบถอยหลังขึ้นแบบรู้สึกอย่างนั้นแหละ
ใช่มัน
เพราะว่าเราหันหลัง
อ่าหันหลังมันจะเวียนหัวนิดนึง
หลังเข้าไง <laughs> ว้าว สวยจริงเนาะสวยจริง อันนี้อ๋อไม่จะมีข้างบนอีกอ่ะ โอ้สวนส้มใหญ่มากเลยอ่ะ ถ้ามันแบบเดือนตอนไหน แบบสุกตอนไหนเราต้องมาอีกครั้งนึง
เล็กส้มไปเย็นนะ
อืมนี่ปลาเด็กๆเห็นปลาไหม <laughs> สวยนะ มันก็คือคาเฟ่ คาเฟ่เนี่ยเสียงเพลงจะดังนิดนึง เราไปไป โอเค
เดี๋ยวถ่าย
<laughs> บรรยากาศเห็นบรรยากาศสวยไหมตรงนี้ มองด้วยตาเปล่าเนี่ยสวยมากดูสิ
เขามีหนีเราวิ่งเลย
อาซูมา <laughs> โอเค ดูสิสวยมาก อ่า นี่ค่ะก็จะเห็นบรรยากาศแบบหุบเขารอบ แล้วก็ต้นแบบส้มนะคะ
ของพี่เป็นอะไรนะพี่น้ำส้ม
แล้วก็บรรยากาศ ชาไทย บรรยากาศดีมากเลยค่ะพี่ๆค่ะ
มานั่งนี่ไหมตัวเล็กมานั่งนี่ไหม
แต่ตอนนี้อากาศแอบร้อนนิดนึงเดี๋ยวแป๊บน่าจะเย็น
จะไหม
สบาย โอเค เราน่าจะมาตอนเย็นนะ
ใช่มันจะร้อน
ตอนแบบเย็น
ปกติถ้าหน้าหนาวนี่บรรยากาศจะเย็นดีหน่อย
ค่ะ เฮ้ยกินให้ชื่นใจ แล้วก็สามารถมาซื้อตั๋วเข้า เก้าสิบบาท แล้วก็สามารถมาแลก
น้ำได้คนละแก้วไหมคะพี่บัว
น้ำดื่มได้ เดี๋ยว เดี๋ยวเราดื่มนิดๆหน่อยๆ <laughs> แล้วก็ไปถ่ายรูปกัน อ่า สวยมากเลยบรรยากาศสวย
ใช่ เดี๋ยวไปชมวิวข้างล่างกันด้วยนะคะ
บรรยากาศดีมาก ดูสิ บรรยากาศโคตรดีเลย <laughs> แต่บรรยากาศอ่ะ มันภูเขาแบบเขียวๆเนี่ยมันสวยนะ แต่ถ้าเรามาตอนเช้าก็เช้าไปเลย เย็นก็คือไปเย็นไปเลยอะไรเงี้ย แต่เรามากลางวันค่ะ
กลางวัน
<laughs> เฮ้ยแต่คนเยอะนะพูดตรง ดูสิ สวยนะ แต่ว่าแสงจะสะท้อนเข้ากล้อง
ได้ค่ะ
โอ้ย เออ ไหนได้ไหมอ๋อ มีรถมา พี่เขาใจดีมากเลยอ่ะ ขอบคุณพี่เขามากเลยที่แบบดูทางให้อ่ะ คือรถขึ้นไม่ไหวเนาะ ขึ้นไม่ไหวแล้ว
ใช่ เมื่อกี้ทางมันแคบนะคะทุกคน
ใจหายเลย โอ้ยมัน มันโดนตรงเนี้ยทัพทีม ข้างๆเนี่ยมันก็ว่าโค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 คืออะไร อ๋อ เด็กไปด้วยเหรอ นี่ค่ะ ดอยมันบัวฟงไม่เคยมาเลยค่ะ มาก็ถึงแต่ข้างล่าง แล้วพอมันขึ้นมาถึงนี่เลย เฮ้ยลุ้นทัพทีมออกมายัง โอเคทัพทีมอยู่ข้างใน โอเค อุ้ยอุ้ย ใจหายเลย เมื่อกี้มันขึ้นไม่ได้ เพราะมันเสียวลง ตรงนี้ค่ะ มันขึ้นไม่ได้เลย เอ้ย รถไม่ขยับเลยค่ะ ไหน ขยับไปไหน โอเค โห ขึ้นอยู่ อ้าว โอเค ไปแล้ว น่าจะถอยลงค่ะ ไม่น่าจะขึ้นถึงข้างบน ต้องเดินขึ้นไปข้างบนค่ะ เพราะว่าตรงนี้มัน มันแบบว่าเป็นจุดที่แบบรถไม่ค่อยขึ้นอ่ะ ถ้ารถแบบเยอะๆอย่างเงี้ย ก็เลย <sighs> ไหวไหมเด็กๆ ไหว โอ้ ร้อน <laughs> โอเค เดินไปขึ้นข้างบนค่ะ ปกติน้องทัพทีมเขาก็ขับมามา ติดอยู่ตรงนี้บ่อยค่ะ รถเยอะเพราะว่าเมื่อกี้เขาก็รีบลงไง คันแรกอะ พอเขารีบลงใช่ไหม <laughs> เราก็ขึ้นไม่ไหว ขึ้นไม่แบบ ไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย ต้องถอย ไปค่ะ วิ่งเลย ขึ้นเออผ่านจากตรงนู้นมาแล้ว มาถึงอีกที่หนึ่งมันก็ไม่ไหวเนาะ
มันเป็นทางชันเราลงดีกว่า
ต้องต้องถอยกลับ ลงดีกว่าใช่ไว้โอกาสหน้า
ไม่ไม่เราลองเราลองขึ้นแล้วมันไม่ไหวไง
อู้ดูดิยุงกัดเลย <laughs> ยุงกัดตอนไหนมันไม่ทันตั้งตัว
รถรถมันใช่ชันตรงนั้น
ใช่ต้อง ใช่ใช่
มันต้องเร่งขึ้น แต่ว่าเราเร่งไม่ได้
ต้องพักรถแป๊บหนึ่งมันร้อนมากเลยแล้วก็อีกอย่างก็ได้กลิ่นด้วยนะเมื่อกี้เราไปเบรกตรงนู้นไงใช่
กลิ่นไหม้ ไม่ใช่ไอ้ตรงนั้นไม่ตรงตรงไม่ไม่มันมันเหม็นไหม้เพราะว่าตรงตรงที่เราติดตรงบัน
ตรงติดเออใช่เขา
ตติดตรงชั้นแรกไงแล้วมัน
เขาเหยียบเหมือนแรง
เราเหยียบไง
เออแห้งๆอ่ะ
เราขึ้นไม่ไหว ตรงนี้มันก็เลย
เครื่องมันน่าจะร้อนมาก
เมื่อกี้มาจอดตรงนี้ก็ได้ถอยมาเนี่ย
ใช่
ถอยไม่ได้เหรอ ถอยไม่ได้
ไม่มันมีรถขึ้นมาไงน้องทีมไหลลงเลยนะ ไม่ไม่
<laughs> สาวๆตะลุยจริงๆลุยแบบท้าทายมาก <laughs> เคยไหมเคยแบบแบบนี้ไหม
ไม่เคยครั้งแรก
เคย
ครั้งแรก
เลยว่า ในใจฉันต้องเอาให้ไหวฉันต้องเอาให้ไหวฉันเอาเออแบบว่า
แต่ก็
แต่มันไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
ทุกคน ทุกคนอยู่กับฉันนะว่าว่าเออฉันฉันเป็นคนพามาฉันก็ต้องพากลับให้ได้
แต่ว่าเราต้อง
สู้ๆไปก่อน
เราถ้าเราถอยตั้งแต่เมื่อกี้เรากลับตั้งแต่เมื่อกี้ก็
ใช่
เออก็ไม่ถึงแบบถอยตรงนี้อีก <laughs> เราเร็ว
ใช่ก็คือรอบเดียวจบ แต่ว่าดื้ออยากไปเห็น
ถอย ดื้ออ่ะดื้อรั้น
สวย
ใช่แล้วก็เลยไปแล้วก็ถอยอีกค่ะถอยแล้วก็
ขอโทษ
ระวังมันร่วง
เออลงมาค่ะ ลงมาก็ได้มา ร้านเนี้ยแหละหิวข้าวกันแล้วก็ใจสั่น <laughs> โอ้โหใจสั่นตึบตับตึบตับตึบตับ ไอ้พอถอยใช่ไหมมันก็เวียนหัวด้วย
ใช่มันไม่เหมือนไปข้างหน้าลงลอยเนาะมันถอยหลังมันจะ
ไปยึดถอยหลังไง
ถอยหลัง
เวียนหัว
แต่ทางทางมันชันด้วย
ทางมันเออโค้งไปโค้งมาอะไรอย่างเงี้ยเออ
เราก็เลยเวียนหัวแต่ถ้าทางมันตรงไม่เป็นไร
อ่านั่งทับสด
สนุกดีค่ะสนุก <laughs> ท้าทายดีเว้ย
ท้าทายใช่ไหม
ตอนนี้คือใจสั่นตุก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 
เฮ้ยยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย ไม่บางครั้งก็เนาะมันแคบมากเลยถนนก็แคบอะมันแบบ ไม่ไหวตั้งแต่อันตรงที่แบบจะขึ้นตรงเมื่อกี้แหละแล้วก็พอมาใช่ไหมมันก็
น้องแค่นี้นะ
เออ มันก็ไม่ไหวมันเป็นชันชันนิดนึงก็ไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยก็เลยถอยโอเคจะได้แล้วนั่งข้างล่างนี่ก็ได้อ่ะ
ตัวเล็กหิวข้าวไหม
นี่ค่ะ อุ้ย สั่งกับข้าวมาประมาณนี้เนาะเอ้ยเขามาแบบ เออมาแบบเต็มเลยอะแบบไม่ได้มาทีละอย่าง <laughs> เออนี้พริกถั่วลิสง อืมขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ อ้าวกินด้วยกัน สั่งเพิ่มไหม
เอานะ
โอ้ยหนุ่มๆแต่ โอเค
ตอนนี้ถึงบ้านแล้วนะคะ
ถึงบ้านแล้วค่ะ วันนี้ตื่นเต้นมากเลยเนาะตื่นเต้นหัวใจ
ตื่นเต้นที่รถรถถอยหลัง
ตึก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  ค่ะแต่สนุกนะคะ ก็ได้รู้จักกับน้องเขานี่คือเราเจอกันครั้งแรกค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วอ่าก็ฝากช่องน้องด้วยเนาะฝากช่อง
ช่องน้องทับทิมแม่สายค่ะใน
อ่ะ
YouTube นะคะ แล้วก็สามารถไปติดตามใน TikTok ได้ค่ะ น้องทับทิมแม่สายเหมือนกันค่ะ
โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบายขอบคุณที่พาเที่ยววันนี้นะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ดีใจมากเลยที่ได้เจอกันแล้วก็ได้เที่ยวด้วยกัน
ขอบคุณค่ะดีใจเช่นกันค่ะ
ไว้มีโอกาสไปเที่ยวเชียงตุงพี่พาเที่ยว <laughs> โอเคโอเค
ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
ถ้าไม่รู้ที่เที่ยวนี่ อืม ไว้ใจบัวฟอง <laughs> โอเค
อ่า
บ๊ายบายค่ะพี่ไปแล้ว
มีไกด์นำเที่ยวแล้ว <laughs> บ๊ายบา
ค่ะ
ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ